สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูแม่ไก่ฟักไข่แบบไม่ทำรังกันนะคะ ว้าว หวงไข่หวงไข่ อ่าอ่าไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไร อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ขนพองจ้ะ ข้างฝาก็เป็นสังกะสีนะคะ แล้วก็ นี่ เอาผ้ารองไข่ ไอ้หนูตัวนี้ก็ไม่ค่อย ห่วงไข่เท่าไหร่ แต่ก็ขนฟูฟู การฟักแบบนี้ก็ดีไปอย่างนะคะ เพราะว่า เขาก็สามารถออกมาหากินด้านนอกได้ กกเต็มไข่เต็มอกเลย อือ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงไก่ที่หวงไข่กันนะคะ นี่ อย่างสาวน้อยตัวนี้เนี่ยเขาก็ฟัก ฟักครั้งแรก โอ้โห ห่วงมาก อันนี้ก็คือเสียงแม่ไก่ที่หวงไข่นะคะ เสียงของเขาก็จะประมาณนี้เลย แบบว่าไข่ข้าใครจะแตะ